ตัวท็อปสุดเข้ามาแล้วนะคะสำหรับ Cross 1.8 ตัว Hybrid Premium Safety คันนี้ไมล์ 56,000 กิโลเมตรเท่านั้น ราคา 919,000 บาทนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยากได้ตัวท็อปสุดตัว GR มีเข้ามาให้แล้วนะคะพี่ๆ คันนี้ได้ท้ายไฟฟ้าเซ็นเซอร์รอบคันหลังคาสลูปมีมาให้ ด้านในของเขานะคะเป็นเบาะหนังคลุมโทนสีดำนะ คันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว 400,000 นะ ใครสนใจกำลังมองหานะคะ ตัว GR Sport บอกเลยว่าห้ามพลาดเดี๋ยวตักพาดูโครงสร้างภายนอกภายใน ติดตามชมได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องรวมรถมือสองตั๊กเพชรยนต์นะ วันนี้นะคะ ตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครสำหรับตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าโกดัง 3 นะคะ เป็นโกดังที่เก็บสต็อกรถเข้าใหม่นะนี่ รถที่เข้าใหม่นะคะ รอมาปรับสภาพนะคะ เราจะเอามาจอดพักไว้ที่นี่เลยนะ ที่ร้านนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังให้ทุกคันว่าตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายนะคะ ที่สำคัญมีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันเลยนะ มีรถเก๋งรถกระบะ รถตู้ รถครอบครัว มีให้เลือกครบเลยนะคะ ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ 2.59% เท่านั้นนะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดี สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ตักพามาพบกับตัวท็อปนะคะ เข้าใหม่ใครกำลังมองหานะคะ SUV แบบ crossover โครงสร้างดีๆ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยกับ Toyota Corolla Cross 1.8 ตัว Hybrid Premium Safety นะคะ ตัว GR Sport นะคะ คันนี้เป็นตัวรุ่นพิเศษนะคะ มีชุดแต่ง GR Sport นะคะ ของแท้จาก Toyota มาให้รอบคันเลย คันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 1,249,000 นะคะ มาเป็นมือ 2 ที่เพชรยนต์ไมล์เพียง 56,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นรถปี 23.24 เนาะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 919,000 บาทนะ ฟรีดาวน์คันนี้นะคะผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ 16,000 บาทเท่านั้น รับประกันโครงสร้างตัวถังให้เลยว่าตัวรถไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายมาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ ประหยัดน้ำมันถึง 23.3 กิโลต่อลิตรนะ เป็นโครงสร้างแบบ TNGA นะคะ บอกเลยว่าเวลาเข้าโค้งนะคะช่วงล่างโครงสร้างตัวนี้นะคะทำมาให้ใหม่นะคะ เฉพาะรุ่นที่เป็น GR เท่านั้นนะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัวไฮบริดนะ ระบบสัญญาณไฮบริดนะคะ รับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะ และก็ตัวแบตเตอรี่ของเขานะคะ รับประกัน 10 ปีไม่จำกัดระยะทางเช่นเดียวกัน ซื้อไปแล้วสามารถไปเข้าศูนย์ต่อได้เลย ไม่ต้องกังวลเรื่องประวัติของตัวรถนะคะ อยู่จังหวัดไหนนะก็ซื้อรถได้นะคะ ที่ร้านของตักมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศเลยนะ ที่สำคัญนะคะ ไม่สะดวกมารับรถเองนะคะ แถมฟรีรถสไลด์ 100 กิโลแรกกันไปเลยนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ตักพาดูโครงสร้างบอดี้ภายนอกภายในของตัวรถคันนี้กันนะ แล้วก็ที่ร้านนะคะจะมีตรวจรถนะคะ ก่อนจัดไฟแนนซ์นะคะ ให้ด้วยนะจากบริษัทชิคที่ได้รองรับมาตรฐานจากเยอรมัน 215 รายการ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าจะได้รถที่ย้อมแมวมานะคะ ทุกคันเป็นรถสวยพร้อมใช้เนาะสำหรับ Corolla Cross คันนี้นะคะมีถุงลมนิรภัยทั้งหมด 7 ใบนะ เป็นตัว SUV แบบ crossover นะคะ สีพิเศษด้วยนะ สี two-tone สีขาวหลังคาดำนะโฉมนี้นะคะมีกล้องถอยหลังแล้วก็มีกล้องรอบคันมาให้พร้อมแล้วนะคะด้วยดีไซน์ของเขานะคะ พร้อมกับตัวชุดแต่ง GR Sport บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว 400,000 บาทกันเลยทีเดียว ไฟหน้าของเขาเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์พร้อมตัว Daytime นะ Daytime Running Light นะคะ ไฟหน้าออโต้ ไฟสูงต่ำออโต้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกด้านข้างมองภาพนะคะพับปรับเก็บไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วที่ตัวข้างกระจกนะ แล้วก็ที่ตัวของกระจกของเขาเนี่ยเดี๋ยวตักให้ดูนะคะ จะมีตัวเซ็นเซอร์นะคะ จับสัญญาณกับระยะด้านข้าง เรียกว่าตัว Blind Spot Monitor นะ ที่สำคัญเวลาใส่เกียร์ R ถอยหลัง กระจกจะปรับองศาเข้าหาตัวรถแบบอัตโนมัติเลยนะ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับพี่ๆนะ ระบบกุญแจเป็น smart keyless นะคะ เป็นตัวสัมผัสนะคะ มาให้ทั้งสองฝั่งเลย กระจกรอบคันนะคะ เดิมๆจากศูนย์ไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมานะ ไมล์ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้น 56,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะหลังคานะคะมีกระจกสลูปมาให้นะ หลังคาไม่มีรอยบุบลักยิ้มนะคะ พร้อมเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ โฉมนี้บอกเลยว่าลูกค้าตามหากันมากๆ นานๆจะมีเข้ามาสักหนึ่งคันนะคะ แล้วก็เป็นเขาหลังคาดำนะคะ เป็นสีที่ตัดกันมาก โดยบอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมต่างๆนะคะ ให้เห็นพี่ๆเห็นกันชัดเจนนะ ข้อดีของ Toyota ก็คือสามารถเอารถนะคะไปเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ เพราะว่า Toyota จะไม่มี book service แบบเล่มนะคะ เป็น book service แบบออนไลน์ เช็คจากเลขทะเบียนนะคะ หรือว่าเลขตัวถังนะ ทุกอย่างเวลาจะเบิกต้องใช้เลขตัวถังเบิก ที่ปัดน้ำฝนนะคะ เปิดปิดแบบออโต้นะคะ มีเรดาร์นะคะกะระยะนะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังมีกะระยะให้หมดเลย แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นท้ายไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้วยโฉมนี้นะแม็กของเขานะคะเป็นขนาดแม็ก 18 นิ้วนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบดิสเบรกคีบระบายความร้อนนะคะ ด้านหลังเป็นดิสธรรมดานั่นเองนะคะ โครงสร้างช่วงล่างนะคะ ตรงนี้เสริมเติมแต่งขึ้นมาใหม่นะคะทำให้การขับขี่นะคะยึดเกาะถนนนะคะ แล้วก็ช่วงวงล้อในการเลี้ยวนะคะ ดีมากยิ่งขึ้นนะ ตัวนี้เป็นแม็ก two-tone นะคะยางติดมากับตัวรถเลยเป็นยางมิชลินนะคะ ปี 2023 นะคะ คันนี้เป็นตัวบอดี้ 23 จดปี 2024 นั่นเองนะคะสำหรับตัว Cross GR คันนี้นะคะ ให้พี่ๆสังเกตนะ รอบคันจะมีคิ้วตัดด้วยสีดำนะคะ เป็นความ GR Sport นั่นเองนะปะเดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูกัน ด้านในของเขานะคะ เบาะหนังนะ คุมโทนสีดำแบบนี้นะคะ เบาะหนังเป็นหนังนิ่มมาก นั่งแล้วโอบรัดสรีระได้ดีนะคะ ในส่วนของด้านในตัวนี้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์แบบออโต้ มีโหมด EV โหมดนะคะ ปุ่ม traction control นะคะ Eco Mode มีมาให้เลือกครบ หน้าจอตรงกลางขนาด 9 นิ้วเป็นตัวทัชสกรีนนะคะ แอร์เป็นตัว Dual Zone นะคะ แยกอิสระได้ 2 ฝั่งนะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ใครสนใจนะคะเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ได้ประมาณ 2-3 วันนะ ติดต่อหาตักได้เลย 065 916 9359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ ด้านในนะคะเป็นคุมโทนสีดำนะคะ เพิ่มความพรีเมียมดูดีให้กับตัวรถนะคะ โครงสร้างต่างๆ ตักเช็คมาให้แล้วนะคะ คันนี้นะคะไม่เคยหัวน็อตแกะขยับคันไขเลยนะคะ ให้สังเกตนะคะ หัวน็อตเดิมจากศูนย์นะคะ สีจะเสมอกันเท่ากันทั้งหมดนะคะเหมือนที่ตักแจ้งไปในทุกๆคลิปนะคะ ว่าตัวรถของเรานะคะ ถ้าเดิมจากศูนย์จะเป็นการชุบจุ่มสีนะคะ ไม่ใช่การพ่นสีสีมันจะเสมอกันทั้งหมดนะคะ ให้ดูสังเกตนะคะแผ่นเพจระบุเลขเครื่องเลขถังนะคะ ปีผลิตชัดเจนนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ ประหยัดจากป้ายแดงมาแล้วนะคะ 400,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัว Corolla Cross คันนี้ ใครอยากได้นะคะ SUV แบบ crossover นะคะ รถยนต์อเนกประสงค์นะคะสำหรับคันนี้ประหยัดน้ำมัน 23.3 กิโลต่อลิตรนะคะ ระบบไฮบริดนะคะ ระบบแบตเตอรี่ยังรับประกันจากศูนย์อยู่นะคะ โครงสร้างต่างๆเดิมนะ คันนี้สวยน่าใช้มากๆนานๆเข้ามากันทีนะคะสำหรับตัว GR Sport ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ มีแอร์ในแถวที่ 2 นะคะ พร้อมกับช่องเสียบ USB นะคะ แล้วก็เบาะพับปรับแยกอิสระได้แบบ 40 60 นะ ใครที่แบบว่าชอบขนของนะคะ ขออนุญาตปรับ เบาะให้ดูกัน ใครที่แบบว่าชอบขนของนะคะ แล้วก็เดินทางบ่อยๆนะคะ ใครที่ชอบขนของนะคะ หรือว่าเดินทางบ่อยๆ ปรับพับแยกอิสระได้แบบนี้นะคะสำหรับคันนี้คือสวยน่าใช้มากๆ เป็นรถยนต์นะคะ SUV แบบ 5 ที่นั่งนะ หนังนุ่มนะคะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ แล้วก็ตัดเย็บมาได้อย่างดีนะคะ มีที่วางแขนนะ สามารถวางแก้วน้ำได้ทั้งหมด 2 ตำแหน่งเลย โครงสร้าง body ต่างๆเดิมนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะคะ โครงสร้างต่างๆนี่ให้ดูสปอนเมดอาร์คนะคะนี่ mark เดิมจากโรงงานถ่ายให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้นะคะ mark กลมมนนะคะ ไม่เคยแกะทำสีนะ กระดูกงูตรงนี้ยังแน่น ๆ อยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 919,000 บาทเท่านั้น โครงสร้างบอดี้ต่างๆเดิมนะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะพิเศษกว่า Corolla Cross ตัวอื่นๆนะคะ ในโฉมที่เป็น GR นะคะ จะมีตัวเหล็กกันโคลงนะคะ แล้วก็เป็นคานเพิ่มเข้ามาด้านหลังนะ ช่วยให้ขับขี่สนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยึดเกาะถนนดีมากยิ่งขึ้น ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้ 2 จุดนะคะ พร้อมกับตัวได้ตัวนี้ได้ท้ายไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้มีตัว kick sensor มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว kick sensor มาให้ด้วยนะคะสำหรับ Corolla Cross คันนี้ โครงสร้างต่างๆ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ โช้คฝาท้ายไม่มีดังเอียดอาร์ตนะ ให้ดูตัวคราบฝุ่นนะคะ ตัวนี้ว่าน็อตไม่เคยแกะเคยขยับนะคะ mark ต่างๆเดิมจากศูนย์นะคะ ตัวโครงตะเข็บให้สังเกตตัวสี สีเสมอกันทั้งหมดนะคะ ตัวเบ้าสีนะคะ ตัวชุดสีกับตัว เบ้าโคมไฟนะคะ ตัวนี้นะคะให้ดูช่องไฟนะคะ ไม่มีริ้วรอยต่างๆนะสำหรับคันนี้ได้โครงสร้างเดิมนะคะ ไมล์เพียง 56,000 กิโลเมตรเท่านั้นได้ไปคือคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ แล้วก็มีตัวนะคะฉากกั้นกลิ่นมาให้ด้วยเรียบร้อยสำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าซื้อแยกหรือว่าหายไปได้มีมากับตัวรถเนี่ยประมาณหมื่นกว่าบาทเลยนะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ มีตัว เขาเรียกว่าถาดท้ายรถเนาะมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ด้านล่างเปิดได้แบบนี้ ตัวนี้นะคะไม่ได้ให้ยางอะไหล่มาแล้วนะคะสำหรับโฉมรุ่นใหม่ๆนะคะทำให้รถคือรถเบากว่าเดิมนะคะแล้วก็ไม่กินน้ำมัน จะให้เป็นตัวชุดปาลมยางฉุกเฉินมากับตัวอุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะคะตัวนี้เป็นตัวท้ายไฟฟ้านะคะ ให้สังเกตดูไฟด้านท้ายนะ ตีแบนตีโค้ดชัดเจนนะคะ ตัวนี้ยี่ห้อไทโคโตะนะคะ ซีลต่างๆนะคะ ตะเข็บต่างๆ ด้านท้ายเดิมๆเลยนะสำหรับคันนี้สวยมากๆนะคะ ตัว GR นะคะนานๆเข้ามากันที แล้วก็ขาวหลังคาดำเนี่ยเป็นสีคุมโทนนะคะ ที่คนหาเยอะมากๆนะคันนี้ 919,000 นะคะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน 16,000 เท่านั้น รายได้ 30,000 บาทนะคะ 32,000 บาทเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้ว ใครกำลังมองหา SUV แบบ crossover นะคะ แบบ 5 ที่นั่ง Corolla Cross เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะคะ และคันนี้ก็ตัวท็อปสุดด้วยนะ เป็นรุ่น GR ด้วยที่สำคัญนะ ในส่วนของด้านในฝั่งนี้ ให้ดูตัวเบาะเขานะคะ เบาะตัวนี้ไม่มีแตกนะคะ ตะเข็บเดิมๆนะคะ เบาะของเขาจะเป็นสไตล์คล้ายๆหนังนะคะ หนังผสมกับผ้านะคะ คล้ายๆหนังสังเคราะห์ผสมกับตัวผ้านะ จะช่วยให้ระบายอากาศได้ดีนะคะ ใครที่กำลังมองหาลังเลหรือว่าตัดสินใจคันนี้ประหยัดจากป้ายแดง 400,000 นะ ประหยัดจากป้ายแดง 400,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ ซีลด้านข้างตะเข็บด้านข้างมีให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้นะ ที่ตักแจ้งไปตัวนี้ไฟ spot monitor มีให้เห็นนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ เป็นตัวเซ็นเซอร์กะระยะ เปิดมาในส่วนของฝั่งคนขับเลยนะคะ พาดูโครงสร้างกันก่อน โครงสร้างของเขาหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ สติกเกอร์เดิมนะคะ สแกนนะคะ บอกลมยาง ตัวนี้เติมลมยางไนโตรเจนมาด้วยนะคะ เจ้าของเดิมนะ ตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะที่ฝั่งคนขับนะเบาะปรับไฟฟ้าที่ฝั่งคนขับนะคะ พวงมาลัยตัวนี้เป็น multifunction แล้วมีระบบ cruise control ให้สังเกตตัวพวงมาลัยนะคะตัวพวงมาลัยใหม่มากๆนะตัวนี้มีระบบ cruise control ระบบล็อกความเร็วนะคะเซ็นเซอร์กะระยะเตือนกันชนด้านหน้ากันออกนอกเลนนะคะมีตัวดึงกลับมาให้ด้วยนะแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ด้านข้างนะคะที่ตักแจ้งเตือนไปนั่นเองนะคะสำหรับ Corolla Cross คันนี้ตัวนี้นะคะสามารถเปิดคำสั่งเสียงนะคะได้ผ่าน Siri นะหน้าจอตรงกลาง touch screen ขนาด 9 นิ้วนะคะรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ตัว Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะรองรับ Apple CarPlay นะคะแล้วก็ Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยด้วยหน้าจอตรงกลางใช้ง่ายนะคะทัชสกรีนง่ายนะตัวนี้นะคะมีกล้องถอยหลังมาพร้อมกับตัวกล้องรอบคันนะให้ดูกันเลยนะคะนี่ กล้องถอยหลังกับกล้องรอบคันนะคะมองให้เห็นชัดเจนนะคะตัวแอร์ตรงนี้นะคะเป็นแยกอิสระแบบ dual zone นะคะมีตัว nanoe ด้วยนะตัวนี้นะคะตัวกรองอากาศนั่นเองนะคะในส่วนของตัวกระจกนะคะด้านหลังนะมองด้านหลังตรงนี้นะคะ มีตัวตัดแสงมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมกับตัวหลังคาสลูปที่เราเห็นกันนั่นเองนะคะทัศนียภาพบอกเลยไม่ต้องพูดถึงนะคะตัวนี้โครงสร้างช่วงล่างทำมาใหม่ปรับใหม่แล้วสำหรับโฉมปี 2023 นะคะพวงมาลัยอะไรใดๆต่างๆนะคะเป็นความพรีเมียมนะคะหรูหรานะใครที่กำลังมองหาหรือกำลังตัดสินใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดประหยัดน้ำมันไม่พอนะคะเป็นตัวโฉม GR ด้วยคันนี้ 23.3 กิโลต่อลิตรเท่านั้นเองนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กัน มาในส่วนของตัวด้านหน้าห้องเครื่องนะคะตอนนี้เปิดฝากระโปรงให้พี่ๆดูตัวเครื่องกันตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะเบนซินไฟฟ้าหรือที่เราเรียกว่าไฮบริดนั่นเองนะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด4สูบนะเติมน้ำมันอะไรได้บ้างนะคะแก๊สโซฮอล์9195 ได้ถึง E20 เลยสำหรับคันนี้นะคะตัวนี้นะแบตเตอรี่แห้งเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะคะถ้าเป็นพวกแคมรี่เนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะตรงฝากระโปรงท้ายนะคะด้านขวานะสะโพกด้านขวานั่นเองนะตัวเครื่องยนต์ใช้งานได้ปกตินะคะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยยังเข้าศูนย์บริการได้นะไม่ว่าจะเป็นตัวระบบไฮบริดนะคะหรือเป็นตัวระบบแบตเตอรี่นะ ยังรับประกันศูนย์อยู่นะคะหัวน็อตด้านในไม่เคยมีแกะมีขยับหัวน็อตฝากระโปรงต่างๆเดิมนะคะดูได้เลยว่าไม่มีสะเก็ดสีนะในการพ่นนะคะหรือว่าทำสีใหม่นะคะเพราะว่าร้านเดี๋ยวนี้ทำสีอ่ะบางร้านก็เก็บไม่เนียนนะคะเห็นสะเก็ดนะเสร็จที่ว่าเขาพ่นแล้วมันกระเด็นกระเด็นแล้วเขาไม่ได้เก็บงานอย่างเงี้ยคือเห็นได้ง่ายนะแต่กันความร้อนอยู่ครบนะคะนี่สติกเกอร์ต่างๆนะคะช่องระบายอากาศกลมมนแบบนี้นะคะซีลเดิมตะเข็บเดิมนี่จิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้เลยนะคะซีลเดิมจะมีความยืดหยุ่นนะไม่นิ่มไปหรือว่าแข็งไปนะคะใครกำลังมองหานะคะรถยนต์นะที่เป็นรถยนต์อเนกประสงค์นะคะเป็นทรงแบบ crossover แบบนี้นะคะ Corolla Cross คันนี้นะคะสวย น่าใช้มากๆนะกับตัว GR Sport นะคะสีขาวหลังคาดำคันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อน 16,000 บาทเท่านั้นสนใจติดต่อหาตักได้เลยนะคะ 0659169359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนที่โคโรล่าคอสคันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ